อนามัยป่า โอ้มีดบ่เข้า มีดย่านผัว เอาจักเลย มาอนามัยป่าเนาะ มันอันเก็ดบนก้างมันแข็งๆนี่สิ ป่านี่เป็นปลานิลฟิชเชอร์เด้อ ชีด หนึ่งปลาสมุนไพร แต่ละมื้อแต่ละ day คิดแต่คอนเทนต์คิดบ่ออกสิเฮ็ดอีสังคอนเทนต์แนวใดคอนเทนต์เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็หลายคนเฮ็ดแล้วแหละ อืมแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดคอนเทนต์คักกว่าเฮาอีก เฮานี่เป็นแบบ ยังเป็นแบบ ครีเอเตอร์สมัครเล่นเนาะ แบบ เฮ็ดแบบบ่ซีเรียส เฮ้ยยังเป็นน้ำก้อนอยู่เนาะ เอาสิมา ตัดเป็นตอนเด้อ มีดก็บ่อยากเข้านะ บ่ค่อยได้ฝนมัน เฮาสิเฮ็ดนึ่งปลาสมุนไพร มันฟงเนาะ ได้นุ่งเสื้อกันเปื้อนก่อน คอนเทนต์แต่ละมื้อแต่ละ day มีแต่คิดว่าสิกินหยัง เออ สิกินข้าวกับหยังสิเฮ็ดอิหยังกิน คอนเทนต์ คอนเทนต์ของ Ban Haow Eng Chanel คอนคอนเทนต์ของ อีเลิมซิงเฮาเป็นอีเลิมซิงนะเฮาชื่อเลิมเด้อ ในนาม ตอนนั้นอัน มักเบิ่งอัน เบลล่าเด้เบลล่าเป็นอีเลียมแล้วเด้ นี่เฮาก็อยากเป็นอีอยากเป็นคือเบลล่าเฮาก็เป็นอีเลิม เฮาสิตัดตอน สี่ตอนเนาะสี่ตอน เอาไปนึ่งเนาะ อาหารเพื่อสุขภาพ ก็สินึ่งกินเด้อ ก็สินึ่ง ก็สินึ่งปลา หัวเขาก็ผ่าครึ่งเนาะ เออ ก็สินึ่งปลาสมุนไพร เขามักกินแนวนี้เนาะ หลังจากผ่าแล้วๆแล้วเราก็ไปทำความสะอาดนั่นก็คือล้างเนาะ ล้างใส่เกลือ ล้างคั้นเกลือ ล้างใส่เกลือหน่อยนึง ความคาวออก
คือคนเห็นว่าโดดลงมือเนาะ
บ่ได้แช่เด้อล้างซื่อๆเด้อล้างใส่เกลือ ล้างใส่เกลือคืออันคนเฮ็ดอัน ส้มปลาหั่นแหละ แต่เราบ่ได้ล้างเกลือหลายน้ำเนาะเราล้างเกลือน้ำเดียวก็พอละ น้ำหนึ่งสองสามน้ำสี่ห้าน้ำก็พอละ ล้างใส่เกลือเรียบร้อยล้างเกลือเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิมา ตำเครื่องสมุนไพร
ฝากทุกท่านไว้นะครับ สแต็กแดกตับสาขาพัทยาตอนนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนมาแล้ว ไปได้แวะไปหาเด้อครับเออไปเบิ่งไปแย่งไปลองชิมในสาขา
สมุนไพรเราก็มี
ฝากร้านไว้
หัวสิงไค
ฝากทุกท่าน
ใบขี้หูด
ร่วม
ข่า
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงฮอดสี่ทุ่มเลย ทาง Ban Haow Eng Chanel ที่นั่งกินตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลยนะครับมานั่ง ให้กำลังใจ ส่งแหงนอเองไป หรือว่าไปใน Google ได้พิมพ์คำว่าร้าน
ก็บ่มีหยังหลายเนาะสามเกลือ กระเทียมนำเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออพี่ตัว
ตำกระเทียมตำหอม
พ่อแม่เห็นร้านอยู่แล้วแล้วตอนนี้พ่อแม่
<laughs> เฮือนครัวเฮาก็เฮือนครัวน้อยเฮือนน้อยเนาะ ก็เป็นลักษณะแนวนี้แหละ อืม ใส่กระเทียมจีนลงไป เราบ่มีกระเทียมไทยเราก็ใส่กระเทียมจีน พอประมาณเด้อ มักเผ็ดมักเข้มข้นเครื่องเทศก็ใส่หลายๆ แล้วก็มีหัวสิงไคนำเนาะ หัวสิงไคเฮานี่ซอยเหลือแล้วใส่ตู้เย็นไว้ ล้างแล้วเด้อ หยาบเนาะ เพราะว่ามันของอยู่ในตู้เย็นของอยู่ในฟรีเซอร์น่ะมันอยากหยาบ สมุนไพร มักกินสมุนไพรยามหนาวเราก็กินสมุนไพรหลายๆเนาะ ให้ร่างกายเราอบอุ่น อืม ข่า ข่าเราก็เฮ็ดเป็น พูดเป็นพูดไว้เนาะ เพราะว่าใส่ฟรีเซอร์ไว้ มัก ปลามันอยากคาวเนาะ ปลามันมีความคาว เราอยากใส่หัวสิงไคเอาหลายหน่อยหนึ่งใส่อีกก่อน อืม หัวสิงไคใส่ไว้ในฟรีเซอร์เนาะ โอ้โห แข็งมากเลย ตัดยากขนาดซอยยากขนาด ใส่อีกจะครึ่งหนึ่ง แล้วก็
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหมู
สาม
กรุณาเตรียมนาทีและไม่ลืม อย่าทุกคนกดซับให้หน่อยนะคะ ขอร้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักมากๆนะคะ
เบิ่งรายการเฮ็ดอาหารรายการกินแล้วก็
คือจริงๆค่ะอีนีเรนี
อยากเนาะ ก็สิแซวเสียงโทรทัศน์หน่อยหนึ่งเด้อ แทรกเสียงแทรกเข้ามาหน่อยหนึ่ง มาฟังรายการ ผัวเพิ่นก็มักได้อาหารแบบนึ่งสมุนไพรนี่นะ เห็นเพิ่นกินนำอยู่ตอนเฮ็ดไก่นึ่งสมุนไพรนะ เพิ่นก็เพิ่นก็กินนำหั้นนะ เออ ใส่ขี้หูดลงไป ใส่ใบขี้หูดจำนวนหนึ่ง บ่ใส่หลายประหยัดมันแพง
สุดท้ายแล้วการที่เราหาของคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เพราะว่าการที่เราท่าเขา เขาก็บ่ได้คิดฮอดเรา เขาก็คิดฮอดเรา
เซียนหรั่งมะล ยายา
เกิดรายการครับ เกิดรายการนะครับวันนี้ กล้องมันยาก อะไรครับเกือบได้ครับหกสิบเฟรมหกสิบเฟรมกระซ้ำสโลเทปของบินนะครับท่านผู้ใดเห็นก็อาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอ้โหมันเป็นทำเลยครับ ครับระหว่างนี้ก็รอทุกคนอยู่ตื่นอยู่เลยครับแล้วเข้าไปไล่สด ไปแล้วครับ
เราก็สิใส่เกลือ เพื่อบ่ให้มันฟุ้งเนาะ ใส่เกลือเข้าไปหน่อยนึง ซอกออกเบิ่ง ใส่เกลือ ใส่หมกเผ็ดหยวกเนาะเพราะว่าเราบ่มักกินเผ็ด แล้วเราสิตำก่อน หลังจากนั้นเราค่อยตำมะเขือใส่ตามหลัง
อะไร
หนึ่งปลาสมุนไพรจ้า เมื่อยแขนเราก็เปลี่ยนเบื้องเลยเนาะ มักมุนมักละเอียดก็เฮ็ดละเอียดเด้อเป็นหยังจึงบ่บดเอา เรามักแบบ ใช้ตำเอานะมันหอมก่อนนะ ได้อรรถรสก่อนเนาะ ตำข่าหัวสิงไคใบขี้หูดให้มัน อาวแหลกหน่อยนึง เห็นบ่มันของฟรีเซอร์มันก็สิ หยาบ อืมเราก็ใส่สามเนาะ มีปลาลงไป ปลานิลเด้อ ชิมกอัน เฮ็ดปลาหนึ่งสมุนไพรปลานิล หนึ่งใส่ซึ้งเนาะ ขอดออก ตำหมกพริกหยวกใส่เนาะนี่ พริกหยวกหวานใส่ ซอยก็เนาะ มันบ่ได้เผ็ดดอกแค่เอาสีซื่อๆ เราบ่เฮ็ดเผ็ดเนาะ เพราะว่า สามีเขากินเผ็ดบ่ได้ กินกับข้าวเหนียวเด้อ เมนูนี้คือกินกับข้าวเหนียว เราสิใส่จักสามเม็ด ใส่พริกหยวกก็ได้เนาะแซ่บคือกัน เอา ตำพออันโคเลโคเล ตำพอมันโคเลโคเล แล้วก็เอาไปคนใส่ ซาว เดี๋ยวจักหน่อยเราอัน เอาน้ำปลามาใส่กับอัน แต่ผงนัวใส่น้อยหนึ่งเนาะ กับอัน ใส่อันนั้นน้อยหนึ่ง ใส่พาวเดอร์อัน ใส่ผงอัน หอมใหญ่ ซอสหอย ซีอิ๊ว น้ำปลา ซอสปรุง ผงนัว ผงนัวน้อยหนึ่ง แล้วเราสิใส่ข้าวคั่วน้อยหนึ่งเนาะ ผงนัวนี่ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อ ใส่น้ำปลาไปจัก จูดหนึ่งสองจูด บ่เค็มเฮาบ่เค็มหลาย เป็นอย่างเขาใส่ซีอิ๊วว่าติอย่างเขาใส่ซอสปรุงรสเพราะมันเป็นป่าเนาะ เราอยากให้มันหอม ป่านี่ก็จะเข้ากันขนาดกับอันซอสปรุงรสนี่ น้ำมันหอยก็เพิ่มความนัวขึ้นไปอีก สูตรนี้เขาใส่เนาะใส่ก็ใส่ก็ได้เป็นปลาเป็นไก่ก็ใส่เนาะ เขาสิใส่ผงอัน อันนี้เนาะนี่ ผงอัน onion powder เข้าไปนำ มันหอม เขาบ่ใส่ผักหอมป้อมหอมซีอย่างเนาะเพราะว่าเขาอยากนึ่งสมุนไพรจังซี่ ซาวเนาะ ซาวแล้วไปนึ่งใส่ซึ้งไว้เนาะ คิดว่านัวเค็มได้รสชาติแล้วเนาะ มันสิเป็นนึ่งใส่ซึ้งเด้อ นี่ก็มาค้างซึ้งเนาะ มาค้างซึ้งก่อนเด้อ เราใช้ซึ้งสเตนเลสเนาะ ใช้ซึ้งสเตนเลสเลยเด้อ บ่ได้เกี่ยวมาพร้อมเอาน้ำใส่ ไปเครื่องหนึ่ง หนึ่งประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะ ป่านี่ ที่จริงป่าหนึ่งเดียวสุดแต่ว่าเขาใช้หนึ่งประมาณ สามสิบนาทีสิบห้านาที เขาสิย้ายจากอันซามมาใส่ใส่ถ้วยอันนี้เนาะถ้วยดินแนวนี้เนาะ จะเป็นแบบนี้เนาะเขาสิหนึ่งใส่จานเลย เป็นอย่างคือบ่มกหม้อ เขาบ่มักเอ่อบ่แม่นเขาบ่ได้เฮ็ดหมกหม้อเด้อสูตรนี้เด้อเขาสิเฮ็ดนึ่งสมุนไพรเขาเฮ็ดนึ่งเอา ເຮົາມາໃຫ້ໜຶ້ງເອົາເນາະ ບໍ່ມີນ້ຳເດີ້ ເພາະວ່າເວລາໜຶ້ງນ້ຳມັນຫັກ ມັນຖືກເອງມັນເນາະ ນ້ຳມັນຫັກລົງມາໃນນີ້ແຫຼະນີ້ ມັນຈະເປັນລັກສະນະນີ້ ເຮົາຈະໄປໜຶ້ງເນາະ ໜຶ້ງປານິນສະມູນໄພເດີ້ມື້ນີ້ ດຽວຈະເອົາອັນມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ.